ย้อนกลับไปในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งสุดท้ายของเควินเดบรอยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดระดับความมันของเกมนี้แตกต่างจากที่คิดครับจากที่เคยดุเดือดเลือดพล่านในทุกครั้งที่พบกันนะครับคราวนี้กลายเป็นเกมที่ชวนง่วงต่อให้ดูฟรีก็ยังเสียดายค่าไฟความน่าสนใจกลับเป็นเรื่องนอกสนามซะมากกว่าครับแฟนบอลรู้สึกดีมากนะครับที่ได้เห็นเอริกคันโตนากอดคอกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันภาพบรรยากาศเก่าๆอันแสนยิ่งใหญ่ก็ลอยมาเลยครับเฟอร์กี้ไม่ได้เป็นทูตของสโมสรอีกแล้วเขาไม่ได้รับเงินกินเปล่าเหมือนเคยแต่ป๋าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับเพราะว่าเขายังคงมีรายได้จากม้าแข่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของคอกอยู่และยังสามารถเดินเข้าออกได้ในทุกพื้นที่ของสนามเหมือนกับเป็นบ้านของตัวเองครับส่วนคันโตนาถือว่าแตกต่างออกไปครับเข้าไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็จริงแต่เขาคิดว่าสโมสรไม่เหมือนเดิมนับตั้งแต่การมาของเซอร์จิมแรดคลิฟที่พอเข้ามาแล้วก็ถอดตำแหน่งทูตของป๋าด้วยเหตุผลด้านการเงินคันโตนากล่าวว่าผู้บริหารชุดปัจจุบันพยายามทำลายทุกอย่างที่เคยเป็นไม่เคารพใครหรือแม้แต่พยายามจะย้ายสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรเขาบอกว่าอาร์เซนอลได้สูญเสียจิตวิญญาณของตัวเองไปแล้วนะครับนับตั้งแต่ที่ย้ายออกจากไฮบิวรี่เพราะว่าที่นั่นมีพลังพิเศษเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลครับหากต้องไปอยู่ในสนามอื่นที่ไม่ใช่แอนฟิลด์นั่นก็ไม่นับว่าเป็นลิเวอร์พูลแล้วครับดังนั้นแมนยูไนเต็ดก็ไม่ควรย้ายไปเล่นที่อื่นคันโตนาให้ความสำคัญกับเรื่องของจิตวิญญาณเป็นอย่างมากเขายึดมั่นกับฟุตบอลยุค เก้าสิบ ที่เรียกได้ว่าเป็นยุคคลาสสิกแต่ยังไงก็ตามครับฟุตบอลก็คือธุรกิจที่อยู่ไม่ได้หากไม่มีกำไรและนักเตะยุคนี้ก็สนใจแต่เรื่องรายได้เป็นหลักต่อให้บอกว่ารักสโมสรมากเพียงไหนสุดท้ายก็ขอย้ายไปอยู่ที่อื่นที่ให้เขาได้มากกว่าครับอาร์เซนอลจะอยู่ได้ยังไงนะครับในสนามที่มีความจุแค่ครึ่งหนึ่งของสนามปัจจุบันขยายก็ไม่ได้เพราะรอบข้างมีแต่บ้านคนโอลด์แทรฟฟอร์ดของคันโตนาเองก็เช่นกันครับหากจะต้องย้ายไปอยู่ในที่ที่ทำอะไรได้มากกว่านี้ฝ่ายบริหารก็ต้องยอมโดนด่าเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตในฐานะของแฟนบอลเราอยากจะเห็นอะไรเดิมๆแต่ก็ต้องการนักเตะใหม่ฝีเท้าดีค่าตัวแพงเท่าไหร่ก็ไม่ว่าค่าเหนื่อยเท่าไหร่สโมสรก็ควรยอมซึ่งมันสวนทางกันโดยสิ้นเชิงดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในโลกปัจจุบันนับตั้งแต่ตระกูลเกลเซอร์เข้ามาเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันห้า แฟนบอลกลุ่มหนึ่งไม่พอใจครับเพราะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่สโมสรของพวกเขาอีกแล้วก็เลยรวมตัวกันไปก่อตั้งสโมสรใหม่ชื่อว่า เอฟ ซี United of Manchester ซึ่งอยู่ห่างจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแค่เจ็ดไมล์เท่านั้นครับคันโตนาได้ไปที่สนามบอร์ดเฮิร์สปาร์คของ เอฟ ซี United นะครับและได้เซ็นสัญญาเป็นเจ้าของร่วมของสโมสรนี้เช่นเดียวกับแฟนบอลคนอื่นๆเขากล่าวว่าต่อให้เกลเซอร์ให้เงินเขาหนึ่งร้อยล้านยูโรเพื่อให้ไปเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงเขาก็ไม่เอาครับและบอกว่าเกลเซอร์ยังไงก็เป็นแค่ปุถุชนวันใดวันหนึ่งก็ต้องตายอยู่ดีครับแต่แมนยูไนเต็ดต่างหากนะครับที่จะยังคงอยู่ต่อไป เอฟ ซี United คือสโมสรในอุดมคติที่คันโตนาและแฟนบอลอังกฤษอยากให้เป็นแต่ด้วยแนวความคิดนั้นโอกาสที่สโมสรนี้จะเติบโตได้ในปัจจุบันดูเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากเหลือเกินครับ